พบแล้ว เนี่ยดูรักไอ้เหลี่ยม น้อยดูรักไอ้เหลี่ยมหันน่ะยืนจืดเหลี่ยมยืน องค์ราชาดูอยากลง นี่เป็นใครมาจากไหนไม่ทำความเคารพมันถูกต้องหรือเปล่า ก็พระพุทธเจ้านายเจ๋งก็ทำความเคารพพระเจ้าขาพ่อ ชื่ออะไร
ชื่อหนูน้อยฮะ
ชื่ออะไร
ชื่อหนูน้อย
มาจากไหน
มาจากบ้านนอกบ้านนอก เดินทางเข้าสู่กรุงศรี เขาจะมาตามยาย
ยายไหน
ยายผันถูกจับมาแล้ว
รู้หรือเปล่าว่ายายผันทำผิดทีนี้ผู้ที่เดินทางมาพร้อมกันด้วยหากว่านามสกุลเดียวหรือเป็นพี่น้องกันเนี่ย จะต้องโดนประหารชีวิตหมด นายหนูนุ้ยเป็นใครมาจากไหน
ไม่ผมเป็นเพื่อนกับเต้งครับ เต้งเป็นหลานยายผัน แต่ผมไม่ใช่รู้จักกับยายนิดนิดไม่นิดรู้จักน้อย
แสดงว่าไม่ได้เป็นพี่น้อง
ๆครับผมมาเที่ยวเนี่ยคนไม่จะอยู่แถวนี้ผม
แสดงว่านายนุ้ยไม่ตาย
ครับคล่อง
นายเต้งเป็นใครผมหลานยายปัน ผมหลานแต่ยายปันเจ้าเลย ผมหลานแต่
ไอ้เต้งเจ้าเมืองอัน
แต่ตอนนี้ประหารยายปันตื่นข้ากูไว้ตายจากกัน ตลอดเลยที่ก็ไปเต้งดิ
ไอ้เต้ง
ไอ้นี่มันเอาเรื่องดีกว่า มึงไงหนูนุ้ย
ผมไม่
มึงอยู่ไหน
อยู่บ้านนอกบ้านนอก
ทำอะไรอยู่บ้าน
เป็นหัวหน้าศาล
หัวหน้าศาล เป็นหัวหน้าศาล
ครับ
ศาลแพ่งหรือศาลอาญา
ไม่ศาลกลางวันไม่แพ่ง ไอ้ตาบางทีก็แค่ไปเอาไปส่งจำของจำรวยก็ศาลกลางคืนก็หลักไปดับก็แพ่ง
มึงพูดเรื่องอะไรคือมันสั้นจูดเด้ เป็นหัวหน้ากลุ่มจักรสั้นนั่น ไม่รู้เรื่อง กินข้าวหรือยัง
ฮะ
กินข้าวหรือยัง
ทานแล้ว อย่าเรียกกินดิเชย ทาน
เห็นแบบต้นเจ้าเมืองแล้ว ทานข้าวแล้ว
ทานแล้ว
ทานกับอะไร
ทานกับติ้ง
ทานกับติง
จะกินปลอมมึง
กินข้าวกับอะไรนะทานข้าวกับอะไร
แกงหมูกับลูกเลี้ยงผัดยอดเขียงแกงเลียงเห็ดพลวก
เมนูเด็ดพิน กินข้าวอย่างเดียวเหรอ
ไม่กินขนมหวานด้วย
กินขนมหวาน
ฮะ
กินขนมหวานอะไร
กินคงอุปสมบท
อร่อยไร อะไรคงอุปสมบท
ข้าวโพดบวช
อร่อยไหม
ไม่อยากไปเข้าสาแล้ว บวชไว้นาน
คงเจ้าจ้า
ชาบชาบแล้ว
ข้าวโพดบวชเฉยๆ
ไม่กับสมสาคู
สมอะไร
สาคู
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 เพราะฉะนั้นถือว่าคนเรานี่ต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะ เข้าใจหรือเปล่า
ไม่กินไม่ได้ครบห้าหมู่เพราะอบต.เขาเลือกพร้อมเดี๋ยวเขาเลี้ยงไม่พร้อม ต่างคนต่างเลี้ยงคนละหมู่กันนะ
คนเหลืองไอ้หนูบ้าเลย
เราอยู่หมู่สองไปกินหมู่สามเพื่อนตีตาย ไม่ได้ช่วยเรียกกูจะแตก
เพราะฉะนั้นนายรู้หรือเปล่าว่านายเท่งเนี่ยจะโดนประหารชีวิต
ปลากับปลาเหรอวิวาเลย
คนว่ากูอนุญาตแม่กูถือไปปืนว่างนี่อกตัวเดียวใจ ถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรม
ไอ้เท่งก็ไม่กล้าต่อยปืน จริงจัด เข้ามาเข้ามาดิ มาดิผู้ได้รับชัยชนะมาแล้ว ผู้ที่มีชัย ผู้ที่มีชัย ไอ้เท่งเออพึ่งมา <coughs> ใจน้องบ่มีชัย
ไอ้บ้าไม่ได้ใจเดี๋ยวกู
เข้ามานี่ผู้มีชัย โอ้ ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อนายสุภาพ
มาจากไหน
เดินทางมาจากบ้านนอกคอกนา มาจากหมู่บ้านดอนชัย เป็นลูกของแม่ผัน และย้ายไปอยู่ที่วัดหลวงพ่อ หลวงพ่อฝึกวิชาความรู้ให้ครับ
อ๋อเหรอ นี่นายเป็นผู้ที่รบกับจอมยักษ์ได้ชนะ
ครับ
แน่นอนที่สุด หากว่ามีคำยืนยันอย่างนี้ นายจะได้แต่งงานกับฟ้าหญิงวราภรณ์
ไชโย ไชโย ธนวัฒน์
มันปั่นเปลื้อมากูเลย
เธอเปรียบเหมือนกับหิ่งห้อย น้อยเท่ง ลักเก้งกระบาล
แสดงว่าเธอต้องได้รับชัยชนะ ได้แต่งงานกับฟ้าหญิงวราภรณ์
แน่นอนครับ ผมจะต้อง เอา พี่นุ้ยพี่เท่ง มากันตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย โอ้ นี่น้องมาอยู่วัด แล้วเปียกไอ้พูดแก้ว พี่เปียกพี่พูดแก้ว ก็จัดห้องให้พักผ่อนเรียบร้อย โอ้ นี่มารอบแรกนะ ใช่
ดอกดูบ้าน ว่าแม่มึง
ก็ไอ้ปลาน ใคร
พ่อตามึง
ใครจะประหาร
พ่อตามึง ไอ้หัวเหลี่ยม ไอ้เท่งกับเจ้าเมือง ไอ้หัวเหลี่ยม ไอ้ปลาตุ้ง อีปลาน แม่มึง
อะไรเป็นเรื่อง มันเป็นยังไง
คืออีมาลีน้องสาวมึงมันไปได้กับโอรสเนี่ยของเจ้าเมืองนี้ แกออกเข้าประกันตัวแล้ว แต่น้องมึงไม่ฟัง ว่าอย่าไปเอา อย่าไปเอา แกได้กับโอรสนี่ตัวปลาจะจั่วกูนี่กูก็ตกติดไปกัน แม้เวลาเพื่อนขี่รถเก๋งจะอดได้ปล่อย เวลาเพื่อนตายได้ปล่อยละกู จัดจริง
เดี๋ยวผมจะลองดู ท่านครับ ผมจะไม่แต่งงานกับฟ้าหญิงก็ได้ แต่ขอให้ปล่อยตัวแม่ผมกลับคืนสู่บ้านนาเถอะนะ ได้ไปหากินกันตามยถากรรม
เอา นี่แม่เธออย่างนั้นเลย
ครับ
ที่แม่เธอเป็นผู้ที่เดินทางเข้ามาตรงนี้ ที่นายทหารของเราจับตัวมา และน้องสาวของเธอยังไม่ที่ไปได้กับฟ้าชายลูกของเรา
พระเจ้าค่ะ
ที่เป็นไปยังไง จะคิดแล้วปวดหัว เอาเถอะ ทางที่ถูกต้องฉันเองเนี่ยจะไปทรยศต่อคนที่มีความสามารถอย่างนี้มันไม่ได้ เธอเข้าไปหาฟ้าหญิงวราภรณ์ ลูกของเรา แล้วไปนำยายผันเข้ามาตรงนี้ ฉันอยากจะพบ
ตัว พระเจ้าค่ะ แม่มาทางนี้ก่อนแม่ ก็อย่าง แม่จ๋า ไอ้ปาบ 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 ไอ้ปาบนี่ได้อ่ะ เมียเจอน้ำแล้วเด็กนะ กูได้กี่ปันเป็ด ปาบน้ำ ปาบน้ำ แล้วมาปื้อ เดี๋ยวผมจะเล่าให้แม่ฟัง แม่ไปทางโน้นก่อน
กูไม่เอา ไปหลานกูหรอก
มาทางนี้ก่อนแม่ ไปทางโน้นก่อนแม่
เอายาย ยายรู้หรือเปล่าว่าลูกของยายมาสู้กับยักษ์ ตอนนี้ได้รับชัยชนะ ต่อไปฉันจะให้แต่งงานกับลูกของฉัน ต่อไปเราสองคนนี่เป็นดองกันแล้วนะ
นี่ดองกันแล้วดอง
ใช่
ก็ได้เป็นดองเจ้าเมือง รูปเรียวมาเองนะ ดองเจ้าเมือง
ไม่ใช่ลูกปลาแหละ
นี่ได้เป็นดองกันแล้ว
ใช่ ไปกินข้าวไปยาย กินข้าว กินข้าว กินขนมให้อิ่ม
แม่ ไม่อยากกินเลย ฉันเป็นเปลือกลางนอกว่างว่า
ทำไม
อยากกินเลยดอง พอดีฉันกายหม้อจังว่าอยากกินของดอง
อย่างนี้เบลอเปลือไป มา มา มาตั้งนี้
ได้ดีกูด้วย เราก็ได้ปล่อยใบกัน เราได้ปล่อยใบกัน ได้ปล่อยใบกัน ยื้อร่างก็ไม่ติด อย่างไรนุกกันแล้ว นุกกันนะ นุกกันจริงว่าป้ายื้อ ทีนี้หมายความว่านี่ตอนนี้น้องสุภาพก็ได้กับฟ้าหญิง ร้อยคนแก่กลม เนี่ยก็เรียกว่าแรงบุญนี่มันได้ช่วยมารดา
ถ้าบุญในสุภาพไม่ช่วยเอาไว้ ยายปันต้องตายเพราะอีมาลีทำให้เสีย ให้ฟ้าผ่าไปดิ ทีนี้ร้อยบุเราฟ้าผ่ารางก็ไม่ติด หยุด คดีเรื่องใดกับลูกบ่าวเจ้าเมืองมันมาติดไหม แต่เรื่องรักได้กับเมียกูตอนตั้งกันเหยียดแม่อย่าเล่น ไอ้เต้กล่าวกันเต้
ไม่ใกล้เลยไปไหนเม็ดแล้ววันนี้ กว่ายิ่งกะเร็วมันติดปีกบินแม่เอ้ยแม่ จากผัวมาหลายวันแล้วฉันกันนี่ เคยถามกูบอกว่ากูจะยังผัวนี่ วาย ใครร้องเพลงเมื่อกี้คะ พี่ครับ เสียงดีนะ ขอบใจครับ น้องคะ มาใจไปไหนมาธุระไร น้องอามากับฟ้าหญิงค่ะ น้องหญิงไปไหนแล้วอะ ดูไปนั่งเลยครับน้องพุ่นตรงดู เราอยากไปนะ ร้อยกว่าป้ามาพบ คนหน่วยก็พบแล้วแล้ว น้องคะ น้องทำอะไรอันนี้ อ๋อ เมื่อก่อนน้องอยู่โรงงานผ้าอนามัยค่ะ ทำเลยไหม เลิกแล้วไม่พอใจ รายได้ไม่พอ ใช่อะ ผ้าอนามัยว่าก็ทำผิดนี่ อ๋อ ก็ทำปีหนึ่งไม่มาก คือว่าก็ไหวปีด อ๋อ กูก็ไม่เข้าใจแต่นั้น น้องไม่ทำแล้ว ไม่ทำแล้วค่ะ อ๋อ ตอนนี้ทำไรอะ น้องทำงานออฟฟิศค่ะ ออฟฟิศ ค่ะ อยู่ไหนอะ ร้านอาหาร อ๋อ เห็นว่าออฟฟิศ ไม่ พอเลิกงานแล้วแขกเขาออฟพาไปควิดไง อ๋อ เออ น่าเห็นชม หรอย ทำไรได้จริง เป็นเด็กเสิร์ฟพักหนึ่งค่ะ เสิร์ฟอาหาร เสิร์ฟเรื่องเพื่อน อ๋อ เป็นเด็กเสิร์ฟได้พักหนึ่งค่ะ เลื่อนไปเป็นนักร้อง เป็นนักร้อง ค่ะ ร้องเพลงได้ บายบายค่ะ หลงรักคนไทยแลนด์ แล้วมันผิดตรงไหน ไม่ได้ลักแฉงของใคร แฉงไปก็ใครผัวฉัน
กูเอาตรงเป็นน้อง ออกตอนไหนกูจองไว้ตรงจุดเลย
ไอ้เท่งชอบนักหนา เพลงนี้ของใครอะน้อง ของนักร้องดนดำค่ะ ใครอะ เอเชีย ไอ้ยา หรอย เจ้านี้เว้ย นักร้องดนดำนะ เอเชีย เออ อยู่งามเว้ย น้อง ค่ะ ไอ้ไรที่สวยพันนี้เตอ พี่ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตนี้ไม่เคยพบนารีคนไหนที่งาม มีรูปพรรณ ผิวพรรณปัจจตัน ที่น่ารักพันนี้มาก่อน แกล้งชมหรือเปล่าเล่า ไม่แกล้งชม พูดจริงนี่ เลยจ้า ครับ น้องรู้ไหมว่าความสวยของน้องทำให้เข็มขัดพี่สั้นเลยอะ ไซอะ คาดไม่ถึงไง
ว้า เย็ดแม่มคาดไม่ถึงนะ เข็มขัดสั้น คมเว้ย คม คม คม
นะ ค่ะ พี่พูดไรพี่ไม่ล้อเล่น รักใครรักจริง เลยจ้า ครับ พอดีพี่ไปแลดวงว่าหมอว่าปีนี้พี่จะมีบุญวาสนา เลยจ้า วันนี้พี่ไปดูดวงมาเลยจ้า ครับ หมอบอกว่าปีนี้นะ ดวงชะตาของพี่จะได้พบสะพาน ไอ้ไรอะ คู่ครอง
การต่อสู้คือชีวิตของผม เหนื่อยก็พัก ล้มแล้วก็ลุก ลุกแล้วก็ก้าวเดินต่อไป เพื่อค้นหาสิ่งที่ดีที่สุด
สบู่สมุนไพรพึ่งบุญ สบู่ของคนไทย เพื่อคนไทย สบู่สมุนไพรพึ่งบุญ สบู่ของคนไทย เพื่อคนไทย
อำมาตย์เดชามาทางนี้หน่อย ข้าเองมีเรื่องราวอยากจะรับสั่ง ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องปรึกษาพูดคุย มาทางนี้หน่อยนะ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมกราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะ หม่อมพ่อมีพระกระแสรับสั่งประการใดไม่ทราบ ด้วยเกล้า รับสั่งมาได้ในโอกาสตรงนี้เลยพระเจ้าค่ะ ฉันอยากจะให้นายอำมาตย์เดชาเดินทางไปสืบหาลูกของข้า ลูกหญิงหนีหายจากเมืองไปเมื่อแต่กี้นะ นายจะพานายทหารไปกี่คนก็ได้ ฉันจะจัดการมีรางวัลให้ และนำพามาให้ทันวันแต่งงาน แน่นอนที่สุด วันนี้จะต้องเดินทางไปสืบหา นำฟ้าหญิงกลับคืนมา หากไม่กลับจะเจอดีแน่ และเมื่อกลับมาถึงเมืองแล้วเรื่องอะไรเราจะให้แต่งงานกับไอ้เจ้าเมืองแก่ๆ ข้าจะต้องฉุดนางซะกลางป่าได้เสียไปเป็นเมียแล้วกูจะมีความสุข นี่นายคิดเรื่องอะไร ตอนนี้เกล้ากระหม่อมกำลังคิดเรื่องว่าจะเดินทางไปเดี๋ยวนี้แล้วพระเจ้าค่ะ เอาเถอะ จัดการนำพานายทหารออกมาพบเราสามนาย เพื่อจะสั่งให้ติดตามอำมาตย์เดชาไป ด้วยเกล้ากระหม่อมรับคำสั่งและจัดการเดี๋ยวนี้ ถวายบังคมลาพระเจ้าค่ะ นายทหารทั้งสามนายขอเชิญตรงนี้หน่อย ตอนนี้เวลามันไม่ค่อยจะมี ไปสืบหาฟ้าหญิงให้เจอ ลูกหญิงของเราไปอยู่ที่ไหนนำกลับคืนมา เจอผัวมันฆ่าทิ้ง มาทางนี้หน่อย ฉันเองมีความเดือดร้อนที่สุด เมื่อได้ยินคำสั่งแล้วก็ขอเชิญ ขอเชิญให้ออกมา ณ สถานที่ตรงนี้ เราเองมีเบี้ยเลี้ยง มีเงินบำเหน็จ เงินเดือนจะได้รับไปถึงลูกถึงเมีย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมนายยอดทองกราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ช่วยแก้ว ใช่ไม่ไหว้รถถีบจะกันนะ ไหว้เจ้าเมือง ถวายบังโคลนแกมเบลอ จริง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมนายแก้ว เจ้าก็ทำความเคารพหม่อมพ่อ โชคดีนายแก้ว มากันทั้งหมดสามนายก็ขอเชิญตรงนี้ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมนายโตกราบถวายบังคม หม่อมพ่อที่เคารพ มีประการใดรับสั่ง ประการใดรับสั่งมาด้วยเกล้า พวกเราจะจัดการมาแล้วค่ะ ว่ายังไง ตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นจะต้องช่วยแก้ไข นายแก้วว่ายังไงบ้าง หม่อมพ่อถามเกล้ากระหม่อมพระเจ้าค่ะ ใช่ ไอ้แก้วนี่แหลงเลยไม่ก็เรียกว่าไม่รู้จักคำพูดตัวเอง นั่นมึงว่าแหลงแล้วไม่รู้จักคำพูดตัวเองหรือล่ะโต มันแหลงว่าพรือก็เดียว มันแหลงว่าเกล้ากระหม่อม กูถามเลยแต่ต้องว่าเกล้ากระหม่อมคืออะไร กระหม่อมคือหัว เกล้าคือมวยผม ไอ้กูถามเลยแต่ว่าหัวไอ้แก้วเนี่ยผมไหนที่มามวย เกล้ากระหม่อมน้อยผมมันจะยังตักเส้น ดื้อแก่ตายเลย หันไอ้แก้วแต่ว่าบัดน้อยไปในลาดไม่ได้ใส่หมวกเหมือนนายห้าง Koy จะจวก จริง มันจะแหลงไอ้เตี้ยหายอยู่ปะนั้นกูไม่ใจชอบ รำคาญแก่ตายตุกจริงของเขา เพราะฉะนั้นตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองเป็นไงบ้างนายยอดทอง ครับ การสถานการณ์บ้านเมืองไม่ค่อยจะสงบสุขครับ เรื่องราวที่ว่าเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวัน บ้านเมืองเราเป็นโรคกับใคร เพราะว่าคนบ้านเราก็รบกันเองอยู่เพ จริง เฮ้อ มากมายครับ สมัยนี้ประชาชนเกิดปัญหาคือปัญหาความจน ปัญหาความจน พระเจ้าข้า ทีนี้การที่เป็นปัญหาความจนนี่มีจนสองแบบ แต่ก็จนสองประการพระเจ้าข้า มันมีจนไหนบ้าง มีจนเปียกกับจนแห้ง ไอ้ไรเล่าจนเปียกจนแห้ง หอมาจนแห้งกันจนแก๊กๆ จนเปียก จนแจ๊กๆ จนแตดๆ จนเปลือกแก่ตาย ตุกจริงก็ไอ้โต มีปัญหาเรื่องความจนนายโถนายทอง ครับ ไอ้ปัญหาเรื่องความจนนี่มันแก้ไขกันไม่ไหวเท่าไหร่ ทุกปัญหา เหรอครับ แล้วนายยอดทองตอนนี้ไปประท้วงอยู่กับสีเหลืองอีกหรือเปล่า ไม่ครับ ผมไม่ไปหลายวันแล้ว เหรอครับ หลาบแล้ว ทำไม วันก่อนไปอยู่กับพันธมิตร หลบมาถึงบ้านพันธเมาขึ้นเหย้าพันธเมียครับ ไม่ไปแล้วครับ เหรอครับ ไม่ต้องไปเลย ขึ้นเหย้าพันธเมียนะ ทุกข์จริง จำใจไอ้ไร แล้วกูเกลียดจริงไอ้แก เกลียดเมียกูไม่ใช่น้อยๆ เกลียดกลั้นกว่าป้า เกลียดใจเมียไม่ชอบ คนเราอยู่กันแล้วได้กันแล้วต้องพันพรือๆ พากันได้ตลอดรอดฝั่ง ผมมา ลางสิ่งลางอย่างมันไม่ใช่เข้าใจเรากัน กูเกลียดเต็มปลุกเรายกขึ้นตัดยาง ปลุกผัว ปลุกผัวยกขึ้นตัดยาง ลางทีเราหลบมาแต่ไปเที่ยวงานเที่ยวไรไม่จำรู้เรื่อง ปลุกแหลกในโจ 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 เกลียดแก่ตาย แล้วไม่ใช่ปลุกธรรมดาลำ ปลุกเราปลุกเป็นเพลง <laughs> ปลุกพรือแล้วปลุกเป็นเพลง พอกูนอนหลับๆ มันเอามือไปกิดหัวฟูก หัน มันว่าพรือ มันว่า ยะลึงยะลัง ยกขึ้นยะลึงยะลัง ยะลึงยะลัง ยกขึ้นยะลึงยะลัง หัวค่ำกูหลับเบตัง ยกขึ้นยะลึงยะลัง อ้วนตอมสักกำมาลงน้ำตัดยาง โอ้ ปลุกหรอยนะ หรอยจำไปนอนใบตอง พอเมียเริ่มปลุกกับกูเริ่มเต้นรำวง <laughs> ปลุกปะนั้น ปลุกปะนั้นเลยกินแหละ ทีนี้กูวีกันเลย กูร้องเพลงสวนไปกันว่า หัวแหกเมีย มึงว่าพรือ กูว่าจังสีต้องตองหมอม <laughs> มันลงไปนอนแกงอยู่ข้างตู้เย็น มึงว่า ไอ้น่าเอ็นดูเมีย ฮันโน ยกขึ้นเลยหัวเช้าเอ็นดูแปรบเมีย ใช่ ควักมอง ควักมอง หัวเมีย ควักมอง ควักมอง โอ้ ฮันโน แต่ทุกข์จริงแต่ทำพรือ เครียดกับเมีย เครียด แล้วกูวิบหนักหนา แต่ชอบเมียกูกับเรื่องเล่นแกง โอ้ ฮันโน เครียดแต่ทำพรือ ชอบเล่นแกง แล้วเวลาไปเก็บยางก็เหมือนไอ้โบก้าแกงโตไปชวนเหล็กไม่ตัดนู้น ฮันเนอ เมียกูจะเดินเก็บยางอยู่ตรงคนกู แกงเวอ แกงเวอ พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว แกงเวอ พร้อมแล้วเวอ วันก่อนกูวิบน้ำยางถุงนึงกูคว่ำปน คว่ำเฉยๆ คว่ำใหญ่มันได้ไปแกงเลย ใช่ น้ำยางออกเม็ดแล้ว มันใกล้เลยไปแข่งอะ กูก็ไม่แล้ว ถูกจริง เออ แต่เบลออยู่แต่ต้องนี่เป็นกูเลย ทำไมนายโต จำไกลบายดีมันพอถึงที่เลย เบลอตั้งแต่น้อยๆ ตายาด เบลอถูกจริง หันสมัยอันพอไอ้ทองอันชื่อลุงมิง อย่าเล่าละทุกเกลียดแล้วทุกคนโรเป้ คนโรนึงโรไม่อัดวีซีดีนี่ อัดอะไรก็อัดวีซีดี เงินมาในห้าง Koy ยกกองไต้มาของลุย เออ กูเดินไปเหยียบมันแต่ใจมิ้นแก่ตาย ตุงน้อยหลังโรงหนัง ไอ้งั้นไม่ใช่กองไต้ ไม่รู้เด็กไรใต้กองไว้เบอ อ๋อ ใต้กองนะ เออ ใช่ก็ว่าโตหลายจอบที่คุยพันลังกวาง ใช่โตหลายเลยตี ว่าพอต้องกันชื่อนายมิงแต่แรก เขาไปซื้อตั๋วรถไฟ ใจก่อนได้ขี่นี่รถไฟ ไม่เคยได้ขี่รถไฟอยู่ยังไง ว่าจนนะ ไม่ใช่เคยได้ขี่รถไฟมันพอกินเลย ถึงแกไปซื้อตั๋วแล้ว แกไม่ติดตำปรือ ผมไม่ตัวเล่นกับคนขายตั๋วปรือ แกไปฟังก่อนว่าโบที่ไปซื้อตั๋วเขาแหลงไรมั่ง พอดีเช้ามันเดินไปถึงมันบอกโบขายตั๋วว่าประจวบคีรีขันธ์ชั้น 3 เฮ้ ถึงแกมาไหม ไปถึงก็ไปถึงที่ทำปรือ แกบอกกันแกว่าผมชื่อนายมิง จบ ป.4 มีเมียแล้ว ใช่ แกนึกว่าคนที่มาซื้อก่อนแกชื่อประจวบ นามสกุลคีรีขันธ์เลยจบชั้น 3 เนี่ย แกจบชั้น 4 มีเมียแล้ว ชื่อนายมิง แต่งตายโหงแต่เหล่าเปรตๆ พี่ มันก็เหมือนกูแหละ ใจเก่งแต่ได้กัน คอยไอ้โตนะ มันว่าไปกรุงเทพฯ ก่อนๆ เห็นไหม แกไม่ใช่ได้หลบหลายวันไปอยู่กรุงเทพฯ มึงหลงไอ้โต ไม่ใช่หลง ไม่ตังค์เสียค่ารถ แต่ตังค์กูยังลุย เห็นไม่กลับ ไอ้ที่กูไม่กลับมันกูไม่รถหลบ อ๋อ ไม่รถหลบ เออ ใช่ แกไม่รถหลบ มึงก็รู้แล้วเจอว่ากูนี่จบชั้น 4 หันเออ จบ ป.4 คนมันกวน แต่จบ ป.4 แล้วแกเลยก็ไม่รถหลบ โบไม่เคยไปกรุงเทพฯ มันมารู้เลย แม่มรถแถวกรุงเทพฯ ก็มีแต่รถ ป.1 กับรถ ป.2 เพียเด้อ เอาลูกเอา ใช่ แม่กูจบ ป.4 แล้วกูเรื่องไรแกรถ ป.1 ไอ้ช่วยวานกูละ <laughs> ไม่เก กูเกทำไร แล้วมึงได้หลบรถไร ครับ รถไฟ ไปซื้อตั๋วรถไฟ ซื้อตั๋วรถไฟ เออ ไปซื้อตั๋วรถไฟ กูถามเด็กขายตั๋วว่า เห็นนี่ไม่ทราบว่ารถไฟนี่มีกี่ชั้น เด็กว่ามีชั้น 1 ถึงชั้น 3 มึงขึ้นเลย มึงขึ้นเพื่อกูยืนหนึ่งพักแล้วกูจบชั้น 4 ละ อ๋อ ไอ้ทำพรือได้กลับบ้าน กูซื้อตั๋วหลังคา อ๋อ นั่งไก่อดมาตั้งแต่เพชรบุรีนู่น ปล่อยแรงหลัง รำคาญกลั้นกว่าป้า ทุกสิ่งทำใจเลยก็ต้มเหลือเป็น เออ แต่อกกูเหลืองๆ แกกูเกลียดนักนะ ไอ้โตนี่อกกี่ตายโหง ฮอกกระใจดูนะเผื่อนกุ้ง พวกเองนี่มันสนุกสนาน
มั่มพออยากเครียดนี่ ประบูเราทำให้คลายเครียด
เอาแต่กูชอบ
ครับ ร้อยเจ้าเมืองเมืองนี้กันนี่ กูแรงกันได้เป็นจริง ไอ้นี่เรื่องก็ต้มแปลกๆ แปลกๆ แล้วขี้หลอกเพื่อนกูเครียดกูทุบยันกัน กูไม่เตะตำรวจไอ้โตว่าดิ ไอ้ต้องไปบ้านเราตะวะ หันเออ ไปบ้านเราตะวะดู ก็ไปกันเลยหมดนะว่าได้ดูเจ้ายังวะที่บ้านวะ ไอ้ไรก็ได้ดูเจ้า เนี่ย มึงไปกูโย่เฉย กูไม่ใช่เคยเห็นตัวจริง ได้ดูเจ้า กูตื้อว่ามันจัดล้านปีมันจะมีแล้ว จะมีไหม มีนะ หันเออ ไปถึงไอ้โตชี้ ไอ้โตว่ามึงยืนข้างหลังนะ เดี๋ยวกูขึ้นไปชี้ไอ้แลปลาบึนวะ ไอ้โตว่าเดย ดู เจ้า อ๋อ จอย มันชี้ว่าได้ก่อนเลย ดี เดย ดู เจ้า ตำเร่เปรตเปรตเป ห่อไม้กูกันคนลอกไอ้กูลอกเพื่อ นั่นเออ กูกันว่าคนลอก อยากกูมาปลำ ถูกจริง ไม่ลาบไปโต้เรื่องขี้หกเพื่อน ลาบแล้ววันก่อนทิ้งแล้ว คนนัดกันในบ่าววันมันก็หกแข่ง กูก็หกแข่ง ไอ้บ่าววันว่าเอาไม้นัดมาพบกันที่ศาลากลางถนนวะ เรามานั่งหกกันสักวัน นัดหก เออ นัดหกกันสักวัน กูพอถึงเวลาวันเที่ยงแต่ไปตามนัด มันมาไหม มันฉลาดกว่ากูอะ มันไม่มา เดี๋ยวใจไม่มา นัดแล้ว ว่ามันนัดหกกันละ อ่อน เออ แพ้เลยกู <laughs> นัดได้มาหกกันนะ รำคาญนี่ตายเองละ ไอ้ถูกจริง
กูทำศึกคึกคักพญายักษ์ได้มีชัย มันเกรียงไกรรู้สำเนียง ชื่อเสียงยักษ์ ประวัติศาสตร์และหนุ่ยนาก็จารึกสิวะ ชนะศึกอินศิลาแล้วชาวประชาเคยแกะสลัก มวลมนุษย์ต่างก็มาแล้วสวามิภักดิ์ เพราะรู้จักว่ากูยักษ์ผู้มีฤทธิ์ อ๋อ วันนี้อยากได้เจ้า เจ้ามนุษย์ ปลาเปอไว้ก่อนนอน นานาง โอกาสนี้อยากได้เจ้า เจ้ามนุษย์ ไว้ก่อนนอน วราภรณ์ราชธิดาแล้วหน้าตาเจ้าปองพุทธ เจ้าจอมมารวังหลวงมองดองดงนุช แน่ที่สุดสมดังคิด ไปตามสิทธิ์ของจอมยักษ์ <laughs> เฮ้อ นามนิลราช ชื่อนี้ใครได้ยินก็ต้องกลัวต้องขลาดกันเป็นธรรมดา กูเป็นยักษ์ที่มีชื่อเล็ก พละกำลังของกูนี่มากมายมหาศาล มนุษย์ 100 คนยังไม่มาเทียมทานชื่อยักษ์ นี่ไอ้ปราบ วันนี้กูได้เรียกวงศ์ตระกูลในเขาของมึงออกมาเจอกันตรงนี้ กูอยากจะให้มึงเฝ้าบ้านเฝ้าเมืองไว้ปราบ กูจะเดินทางไปสู่ดินแดนเกล็ดแก้วนคร ในการที่กูไปครั้งนี้ อยากจะให้มึงทำธุระแทนกู บริหารราชการแผ่นดิน เพราะกูเองไม่เคยมีลูก ไม่เคยมีเต้า เมียกูก็ไม่เคยมี ไอ้พวกยักษ์กูไม่อยากจะได้ ยักษ์ได้กับยักษ์นี่มันไม่สมเว้ย เพราะฉะนั้นยักษ์ต้องได้กับชาวมนุษย์ มันถึงจะสมรูปสมร่าง
นะ มา มอนนุ่มนัก นี่นุ่นนั่น ไม่ฮะเนี่ย ยาวมานุษย์ นุ่นยาวตัวเดียว ดาวตัวนุ่มบอก มนุษย์ ตัวดาว ดาวตุงยา ตานายกันแล้วอุ้มตื้อมา นน ลำมาดุดดุดยิน จะโยมนะ
กูไม่รู้เรื่อง
น้อง เน่นนั่นนั่น น่าดูมันนะ
ควันเลยควันพอเล่น เล่นไม่ใช่จ๋า เล่นไม่ใช่ชัด แต่เล่นชัดพอเพื่อนกูยันจัว ไอ้นี่ไล่ไม่ติดโหลนิดเดียว ไอ้เปรตนั้น เล่นก็ไม่จ๋า พูดก็ไม่ชัดแล้วโย ไม่เหมือนโหลนิดเดียว พอเป็นแล้วไหมลูก แต่โยโลมันกูไอ้ตัวยินแต่โอนปอน ไอ้นี่โยโบลมูดกับไม้ โยมันปี้โลโยมันไก่ แต่โยโลมันกูพอเจนเมียกันเลยหมด รำคาญแลแม่ละ แต่โยมันปี้ โลเปรตเลย ตุ๊ดจีนน่ะเหมือนกันมาแต่ว่า แม่ผู้บังเกิดเกล้ามันอยากจะพูดในใจ
นี่ทั้งหมดทั้งนั้นนี่เป็นลูกเมียของไอ้ปราบ
ลูกเมียนุ่มเด่น
ลูกเมียทั้งนั้น
ลูกเมียเด่น
มึงชื่ออะไรอะ
ผมชื่อปราบ
ชื่อปราบ ครับ แล้วเมีย
เปรต
เมียชื่ออีเปรต
ครับ
ลูกมึงล่ะ
ไอ้ปลิน ยืมไม่ก็จะยืมตังค์นู่น
วันนี้กูจะไปไอ้ปราบ
นั่น
เพราะฉะนั้นมึงดูแลบ้านเมือง กูจะจดเป็นลายลักษณ์อักษร ว่ามึงชื่อนายปราบดูแลเมือง
นั่น
ชื่อปราบนามสกุลอะไร
วัดยาบืด
นามสกุลมันยากายาพวกเรา ชื่อปราบนามสกุลวัดจำพืช โลได้กันปลื้อ รำคาญตุ๊ดจีน
วันนี้กูจะไปเมืองมนุษย์ และมึงรอกู 7 วันกูกลับ
นี่อยากไป 7 วันนะครับ
ตามต้นญาติได้เป็นตุ๊ดปอนแลเปรตเด้อ แกไป 7 วันแกกลับ โลปี้เลย นี่พอ